สรุจในหนังสือเป็นคนอย่างไร ทำไมแฟนนิยายถึงรักผู้ชายคนนี้มาก เราจะเล่าให้ฟังผ่านมุมมองของตัวละครที่เกี่ยวข้อง ย้ำอีกครั้งว่า พี่เก้าคือ สรุจ จุฑาเทพ เวอร์ชั่นหนังสือ เขาคือ คนที่ทำให้ภาพสรุจในนิยายชัดเจนมากๆ ซึ่งเรื่องนี้ต้องยกเครดิตให้ พี่คิงเต็มๆ คุณสรุจสำหรับ ทวดอ่อน สรุจเป็นเหลนรักคนโปรดของทวดอ่อนจริงๆ เป็นคนที่ทวดอ่อนรัก และเป็นห่วงเสมอ แต่ในความเป็นห่วง ทวดอ่อนก็มีความเกรงใจเหลนคนนี้ ด้วยรู้ดีว่าสรุจเป็นคนเงียบขรึม และถือตัว แม้กระทั่งเรื่องให้เจอกับพรชีวา ทวดอ่อนขอแค่ให้มีโอกาสไปเจอชีวาเท่านั้น ความสัมพันธ์จะเป็นแบบไหน ทวดอ่อนก็เคารพการตัดสินใจของสรุจเสมอ ทวดอ่อนขอแค่โอกาสจริงๆ ซึ่งสรุจก็ยอมทำตามที่ทวดอ่อนขอร้อง โดยการให้คนในสถานทูตไปเชิญชีวามาร่วมงานเลี้ยงของสถานทูต ซึ่งการเชิญครั้งนี้ ชีวาจะมา หรือไม่มาก็ได้ เพราะสรุจถือว่าได้เชิญมาแล้ว ตามที่รับปากกับทวดอ่อน เหลี่ยม นักการทูตของจริง ไม่ผิดคำพูด แต่ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เขาไม่รับผิดชอบ คุณสรุจสำหรับ ดาลัด เขาเคยหมั่นไส้สรุจเพราะชีวันชมสรุจว่าหล่อ หมั่นไส้ทั้งที่ยังไม่เคยเห็นหน้า และวันที่ชีวันโดนสรุจเรียกคุยอยู่ข้างล่างคนเดียว ดาลัดก็ไม่พอใจที่สรุจเรียกชีวันไปคุยเรื่องที่เธอเป็นเหตุให้นัสริตกคลอง เมื่อชีวันกลับเข้าห้องมา ปรากฏว่าสรุจไม่ได้ตำหนิอะไร ทำให้คนรอฟังข่าว3คนแปลกใจไปตามๆกัน ชีวันยังบอกอีกว่า คุณสรุจบอกว่าถ้ามีอะไรให้โทรหาเขาได้โดยตรง ซึ่งดาลัดก็บอกทันทีว่าไม่ต้องโทรหาสรุจ มีอะไรให้บอกเขา ตอนไปช่วยตามหาพรชีวา ดาลัดที่อารมณ์ร้อนเพราะชีวาทำให้คนอื่นวิ่งวุ่นในการตามหาเธอ ดาลัดมีเรื่องชกต่อยกับเซนิโอเน่ สรุจเดินมาคว้าคอเสื้อของดาลัดจากทางด้านหลังพร้อมกับเอาแขนของเขาพาดล็อกคอดาลัด ส่วนมืออีกข้างของดาลัดก็ถูกสรุจจับไพล่หลัง พร้อมตวาดเสียงเข้มว่า ใจเย็นดาลัด ด้านเซนิโอเน่ก็มีชีวันคอยห้าม ซึ่งเซนิโอเน่ก็ยอมใจเย็นลง ย้ำอีกครั้งว่าสรุจเป็นคนดุมากค่ะ ถ้าเอาจริงขึ้นมาคือน่ากลัว คุณสรุจสำหรับนัสริต สรุจเป็นบุคคลที่นัสริตเลี่ยงมากถึงมากที่สุด แค่สรุจเรียกคุยนัสริตก็ไม่กล้าซ่า เฉพาะต่อหน้าสรุจเท่านั้น ครั้งหนึ่ง สรุจเคยจับได้ว่าเขาเล่นยาทำให้นัสริตกับเพื่อนต่างชาติเผลอทำร้ายสรุจซึ่งเพื่อนต่างชาติจะทำรุนแรงมากขึ้นนัสริตรีบห้ามแล้วให้หนีถ้าไม่อยากชิบหายไปกว่านี้ในวันที่นัสริตโดนจับเพราะยาเสพติดก็มีสรุจที่เขาไปจัดการให้แต่วันนั้นเหมือนการซวยซ้ำซวยซ้อนของนัสริตโดนจับเพราะยาเสพติดแล้วยังเจอสรุจเวอร์ชันอารมณ์เดือดผิดปกติด้วยเช่นกันว่าไม่ได้นัสริตนายเล่นบอกชอบชีวันต่อหน้าสรุจคุณสรุจสำหรับชีวาเธอแทบไม่ถูกชะตากับสรุจในสายตาของชีวาสรุจเป็นคนมีมาดเข้าถึงยากแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ชายที่หล่อมากก็ตามแต่การรับมือกับสรุจไม่ใช่เรื่องง่ายสายตาและคำพูดของเขามักจะเป็นสิ่งที่ชีวาไม่ชอบใจสายตาของสรุจมักจะบอกว่าเขารู้ทันส่วนคำพูดที่ฟังกี่ครั้งก็ชวนโมโหได้เกือบทุกครั้งที่ได้ยินจนเธอรู้สึกว่าคนอย่างหม่อมหลวงสรุจมีความสามารถในการยั่วโมโหคนได้เก่งมากและเขาก็ปิดซ่อนมันไว้ได้อย่างมิดชิดสรุจเป็นคนฉลาดบางครั้งเขาแกล้งให้เธอเล่าวรรณกรรมชื่อดังทั้งที่ตัวเขาเองนั้นรู้เรื่องราวทั้งหมดอยู่แล้วเพียงเพราะอยากทำตามแผนของชีวันชีวันขอให้ชีวาเล่าคุณสรุจก็ตามน้ำให้ทั้งที่รู้เรื่องทั้งหมดแล้วชีวาก็เล่าให้ฟังพักหนึ่งถึงรู้ว่าสรุจแกล้งไม่รู้สำหรับคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่รบกันด้วยคำพูดเมื่อนั้นแต่ในวันที่ชีวาเจอปัญหาหนักมากจริงๆก็มีสรุจเป็นคนช่วยแก้ปัญหาให้อยู่ข้างๆเธอเพราะครั้งหนึ่งชีวาเกือบเลือกทางผิดแต่มีสรุจที่เป็นสติห้ามปรามสุดท้ายเขาก็มีส่วนที่ทำให้ชีวาเลือกทางที่ถูกต้องคุณสรุจสำหรับท่านนาวาเกรงใจสรุจมากต่อให้เขาเป็นเพื่อนของคุณชายธราธรและรู้จักกับพ่อสรุจเป็นอย่างดีสรุจเป็นคนที่เขาไว้ใจกล้าฝากนัสริตให้สรุจดูแลรู้ว่าลูกชายตัวเองเกเรแค่ไหนและรู้ว่าสรุจเป็นคนเช่นไรท่านนาวามีบุตรสาวหนึ่งคนชื่อเนตรสุรางซึ่งบุตรสาวของท่านนั้นพยายามแสดงออกถึงความใกล้ชิดที่มีต่อสรุจด้วยการไปจับแขนเขาท่านนาวาเห็นการกระทำนั้นของลูกสาวก็ส่งสายตาดุไปให้เนตรสุรางหยุดการกระทำนั้นทันทีเพราะหน้าสรุจที่ดูสุภาพเป็นมิตรกลับเปลี่ยนเป็นนิ่งจนรู้สึกถึงรัศมีที่แผ่รังสีความเย็นชาออกมาจนคนรอบข้างสัมผัสได้ทำให้เนตรสุรางรีบเอามือออกจากแขนของสรุจทันทีคุณสรุจสำหรับดารา สรุจเป็นคนหล่อ ซึ่งดาราเห็นด้วยที่ชีวันบอกว่าสรุจเป็นคนถือตัว ดูเข้าถึงยาก แต่เธอเข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะสรุจเป็นหลานราชนิกุลด้วยทำให้เขาถือตัวเป็นธรรมดา คุณสรุจสำหรับแฟนเก่าทุกคน คุณสรุจเคยมีแฟนเก่า ซึ่งไม่น้อยกว่า3 คน เมื่อเลิกรากันไปก็ไม่มีใครมายุ่งกับสรุจเลยสักคน ปัญหาเรื่องผู้หญิงตัดไปได้เลย ตอนอยู่เมืองไทยสรุจปิดโอกาสเรื่องผู้หญิง เพราะรู้ดีว่าราชสกุลจุฑาเทพนั้นทำอะไรจะได้รับความสนใจเสมอ เดินกับใครก็มักเป็นข่าวซุบซิบ แล้วจะมีคนมาถามซอกแซกเรื่องส่วนตัวแน่ๆจึงตัดจบไม่คบใครในเมืองไทย แต่เมื่อต้องไปประจำการที่ต่างประเทศนั้น เขาเป็นคนเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้เรื่องความรักแบบหนุ่มสาวอยู่เสมอ และผู้หญิงที่เขาเรียนรู้เรื่องความรักส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงต่างชาติ ที่สำคัญคือ ไม่ว่าจะอยู่ที่เมืองไทย หรือที่ต่างประเทศ สรุจไม่เคยมีข่าวเสียหายเรื่องผู้หญิง คุณสรุจสำหรับคนในสถานทูต คนที่ทำงานในสถานทูต ต่างเป็นที่รับรู้กันว่า สรุจเป็นคนสุภาพแต่ถือตัวมาก ไม่ชอบการสัมผัสเนื้อตัว จากคนนอก เป็นคนดุ บุคลิกน่าเกรงขาม และความนิ่งของเขาทำให้คนที่อยู่ใกล้รู้สึกกลัวเขาในบางครั้ง ยกตัวอย่างเช่น คุณปริยานุช ครั้งหนึ่งเธอเคยเรียกให้คุณสรุจมารับโทรศัพท์ ซึ่งเป็นจังหวะที่เขาเดินผ่านมาพอดี แต่เมื่อสรุจถามว่าใคร เสียงที่เข้มและดุของเขาทำให้คุณปริยานุชถึงกับใจไม่ดี มีอาการประหม่าแล้วบอกออกไปว่าชีวัน เมื่อรู้ว่าเป็นชีวัน สรุจก็เปลี่ยนน้ำเสียงจากดุกลายเป็นทุ้มนุ่ม และเรื่องที่ชีวันย้ายมาอยู่กับสรุจที่โรม คนที่สถานทูตรู้ดีว่ามาอยู่ในฐานะญาติ แม้แต่ท่านทูตก็ทราบเรื่องนี้ คุณสรุจสำหรับนักเลงไม่พอใจที่ชีวันปล่อยให้หมาของเธอมาทำร้ายพวกเขา ที่จริงเมลโลทำไปเพื่อปกป้องชีวันตามสัญชาตญาณหมา แต่เมื่อเจอกับสรุจที่เข้ามาช่วยไว้ทัน และยังบอกกับนักเลงว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่สถานทูตไทย ผู้หญิงคนนี้เป็นคนไทย มีอะไรไปคุยกันที่สถานีตำรวจ คำพูดของสรุจเหมือนการออกคำสั่ง ไม่ได้ขอความร่วมมือ ทำให้นักเลงเหล่านั้นโวยวายนิดหน่อยแล้วต่างพากันหนีไป คุณสรุจสำหรับคุณพลอย เมื่อครั้งมาฮันนีมูนที่อิตาลี สรุจลางานมารับน้องสาว แต่คุณพลอยยังบอกว่าพี่เพชรเตือนไม่ให้พลอยรบกวนคุณสรุจขนาดในตระกูลจุฑาเทพยังเกรงใจสรุจคุณสรุจสำหรับมีนัดพูดเป็นนกแก้วนกขุนทอง ครั้งหนึ่งที่เธอเจอเหตุการณ์ที่นัทสริตขโมยกระเป๋า ก็พูดถึงความไม่ดีของนัทสริตไม่หยุด จนสรุจต้องเอ่ยปากว่าเขาได้เตือนนัทสริตไปแล้ว และเขาสัญญาว่าจะไม่ทำอีก ดังนั้นเราจะไม่พูดเรื่องนี้อีกต่อไปน้ำเสียงนิ่งๆของสรุจทำให้วีนัทต้องหยุดพูดทันที ทุกครั้งที่เจอสรุจวีนัทพูด คุณสรุจฟัง แต่เป็นการฟังที่ไม่ให้ความสำคัญใดๆ สำหรับชีวัน คนนี้ถ้าเขียน คือยาวมาก เพราะนี่คือเทวดาประจำตัวของยายนอง และกว่าจะได้ตำแหน่งนี้ยายชีวันได้เห็นคุณสรุจแทบทุกมุมแล้ว ผู้ชายเขาเปิดโอกาสให้เห็น เห็นเขาทุกมุมจริงๆมีครบหมด อ่านไปยิ้มไป ไม่แปลกหรอกที่ยายนองจะหลงรัก ดังนั้นที่เราพูดมาทั้งหมด นี่คือ สรุจ จุฑาเทพ เวอร์ชั่นหนังสือ